สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากทางจิตวิทยาครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องของสามมุมมองใช่ไหมคะ ที่แบบมันเกี่ยวกับวิธีที่เรามองตัวเองมองคนอื่น
ใช่เลยครับ แล้วก็มองสถานการณ์ต่างๆ รอบตัวเราด้วยนะเอ่อจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาลองเจาะลึกแก่นสำคัญกันดู ว่ามันคืออะไร แล้วมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง ส่งผลกับเรายังไงบ้าง
ค่ะ เป็นหัวข้อที่แบบอืมเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตรงของทุกคนได้ง่ายมากเลยนะคะ คือการเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเฉยๆนะ
ครับครับ
แต่มันเหมือนเรามีเครื่องมือติดตัวเลยค่ะ ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น แล้วก็รับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น เข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกเลยดีกว่าครับ ก็คือมุมมองต่อตัวเองหรือ self perception นี่แหละเอ่อจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยเนาะว่าเราคิดยังไงรู้สึกยังไงกับตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็มีองค์ประกอบหลักๆ ตัวแรกเลยก็คืออัตมโนทัศน์หรือ self concept เนี่ยแหละค่ะ
อัตตมโนทัศน์ ถ้าจะอธิบายง่ายๆเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็คืออืมภาพรวมความคิดทั้งหมดที่เรามีต่อตัวเองอะค่ะ เป็นคำถามของคำถามง่าย ๆ เลยเช่น ฉันเป็นใคร หรือฉันเป็นคนแบบไหนอะไรแบบนี้
อ๋อ เช่นแบบ ฉันเป็นคนใจดี ฉันเป็นคนขยัน หรืออาจจะฉันไม่เก่งเรื่องคำนวณอะไรทำนองนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรืออาจจะรวมถึงบทบาทของเรา เช่น เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือลักษณะเฉพาะตัวอื่น ๆ ที่เราใช้บอกว่านี่แหละคือฉันนะคะ
เข้าใจครับ นอกจากภาพรวมตรงนี้แล้ว อีกส่วนที่ข้อมูลบอกว่าสำคัญมาก ๆ เลยก็คือการเห็นคุณค่าในตนเอง หรือ self esteem
โอ้โห อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ self esteem เนี่ย คือการที่เราประเมินตัวเองว่าเราพอใจไหม รู้สึกดีกับตัวเองไหม หรือยอมรับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับผม
ซึ่งเอ่อมันไม่ได้แค่ส่งผลเรื่องความรู้สึกดีหรือไม่ดีนะ แต่มันหยั่งรากลึกไปถึงเอ่อความมั่นคงข้างใน การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต
ครับครับ
ความกล้าที่จะแบบยืนหยัดเพื่อตัวเอง หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือความสามารถในการฟื้นตัวจากความผิดหวัง หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆอะค่ะ ข้อมูลก็ชี้ชัดนะคะว่าคนที่ self esteem ที่แข็งแรงเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เจอเรื่องแย่ๆนะ
อืม
แต่เขามีแนวโน้มจะรับมือได้ดีกว่า
ครับ
ก้าวผ่านไปได้ดีกว่า เพราะมันมีฐานความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองเอ่อคอยรองรับอยู่ข้างใน
ประเด็นเรื่องที่มาของมุมมองต่อตัวเองนี่ก็น่าสนใจครับข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆ
ค่ะ
แต่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากการตีความ เอ่อข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ที่เราได้รับ
ใช่ค่ะ feedback จากคนรอบข้างจากประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือ social comparison theory เนี่ยแหละ
การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ค่ะ เราทำกันแทบจะตลอดเวลาเลยนะ บางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
จริงครับ เหมือนเป็นอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งไอ้กระบวนการเปรียบเทียบนี้เอง ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่มุมมองถัดไปเลย ก็คือวิธีที่เรามองคนอื่น
อ๋อ พอเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันก็เลยโยงไปถึงการมองคนอื่น หรือมุมมองต่อผู้อื่น
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจที่ข้อมูลระบุว่า เรามักจะสร้างความประทับใจหรืออาจจะถึงขั้น ตัดสินคนอื่นได้เร็วมากๆเลยนะ โดยอาศัยข้อมูลเพียงนิดเดียว ผิวเผิน แล้วก็เอาพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยไปสรุปเอาเองถึงนิสัย หรือเจตนาข้างในของเขา
รวดเร็วแบบน่าทึ่งเลยค่ะ แล้วเบื้องหลังความเร็วนี้ก็มีกลไกทางความคิดบางอย่างทำงานอยู่เอ่อที่ข้อมูลชี้ไปก็คืออคติหรือ bias ส่วนตัวที่เราอาจจะมีอยู่เดิมโดยไม่รู้ตัว
อคติ
ค่ะ แล้วก็กรอบความคิดหรือ schema ที่เราสร้างสะสมมาจากประสบการณ์ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นทางลัดทางปัญญาหรือ mental shortcut อะค่ะ ช่วยให้เราประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับผู้คนได้ไว
แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่องทางให้เกิดความผิดพลาดในการรับรู้ได้ง่ายเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ พลาดง่ายมากเหมือนกัน
พอจะขยายความเรื่อง schema พร้อมตัวอย่างจากข้อมูลได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไงในชีวิตจริง
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพ schema เหมือนเป็นเอ่อแฟ้มข้อมูลในหัวเราที่เราสร้างขึ้นสำหรับกลุ่มคนหรือสถานการณ์ต่างๆอะค่ะ ตัวอย่างที่ข้อมูลยกมาเช่น ถ้าเรามี schema ว่าคนที่พูดน้อยๆเนี่ยมักจะเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออก พอเราเจอเพื่อนร่วมงานคนใหม่ที่เขาดูเงียบๆหน่อย
เราก็อาจจะเผลอสรุปไปแล้วในใจว่า เขาคงขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเสนออะไร
ใช่ค่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนชอบคิด ชอบวิเคราะห์ละเอียดก่อนพูดก็ได้ หรืออาจจะแค่กำลังสังเกตการณ์อยู่เฉยๆ schema แบบเนี้ยมันช่วยให้เราคาดเดาได้เร็วก็จริง แต่มันก็จำกัดการมองเห็นความเป็นไปได้อื่น ๆ ของคนคนนั้นไปเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ แสดงว่า schema เป็นเหมือนแว่นตาที่เราใส่โดยไม่รู้ตัวทำให้มองเห็นบางอย่างชัดขึ้น แต่ก็อาจทำให้มองข้ามรายละเอียดอื่นไป แล้วข้อมูลยังพูดถึงการจัดประเภททางสังคม social categorization ด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อืม อันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการที่มักจะเกิดขึ้นอัตโนมัติค่ะ คือเราจะจัดคนเข้ากลุ่มต่างๆ ไปเรื่อยๆ อาจจะตามเพศ วัย อาชีพ เชื้อชาติ หรือแม้กระทั่งทีมฟุตบอลที่เชียร์อะไรแบบนี้
เพื่อให้สมองเราจัดระเบียบโลกที่ซับซ้อน
ใช่ค่ะ ให้มันง่ายขึ้น แต่ข้อควรระวังสำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยก็คือ มันเป็นประตูไปสู่การเหมารวมหรือ stereotyping ได้ง่ายมาก
การเหมารวม หมายถึงการที่เราทึกทักไปว่า สมาชิกทุกคนในกลุ่มนั้นๆ จะต้องมีลักษณะหรือความคิดพฤติกรรมเหมือนกันหมด
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งโดยมากมันมักจะไม่เป็นความจริงเลย แล้วก็อาจนำไปสู่การตัดสินคนแบบไม่ยุติธรรมได้ง่าย ๆ เลย
นอกจากนั้นยังมีอีกแนวคิดที่ข้อมูลนำเสนอ คือทฤษฎีบุคลิกภาพโดยนัย หรือ implicit personality theory อันนี้ทำงานอย่างไรครับ
อ๋อ ทฤษฎีนี้อธิบายความเชื่อที่มันฝังอยู่ในใจเราลึกๆค่ะ ซึ่งเราอาจไม่รู้ตัวก็ได้นะ ว่าลักษณะนิสัยบางอย่างเนี่ยมันมักจะมาคู่กัน หรือบ่งบอกถึงลักษณะอื่นๆ ไปด้วย เช่น ข้อมูลอาจจะชี้ว่า บางคนเชื่อว่าคนที่ดูอบอุ่น มีมนุษยสัมพันธ์ดี จะต้องเป็นคนซื่อสัตย์และไว้ใจได้เสมอไป
อืมอืม
หรือคนที่แต่งตัวดีดูภูมิฐาน จะต้องมีความสามารถสูงเสมออะไรแบบนี้
อ๋อ คือเราเชื่อมโยงคุณลักษณะบางอย่างเข้าด้วยกันไปเอง
ใช่ค่ะ ความเชื่อเหล่านี้นะทำให้เราสร้างภาพรวมของบุคคลได้เร็วขึ้นก็จริง แต่มันก็เป็นเหมือนเอ่อกับดักทางความคิด cognitive trap อย่างที่ข้อมูลบอกเลย เพราะลักษณะภายนอกหรือนิสัยอย่างหนึ่งมันไม่ได้การันตีถึงลักษณะอื่น ๆ เสมอไปค่ะ
โอ้ฟังดูแล้ว การรับรู้ผู้อื่นนี่มีความซับซ้อนแล้วก็มีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต้องอาศัยการรู้เท่าทันความคิดตัวเองอยู่เสมอเลยอะ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ การที่เราแค่ตระหนักรู้ถึงกลไกเหล่านี้ ก็ช่วยให้เราแบบ เอ๊ะ ช้าลงนิดนึง ตั้งคำถามกับการตัดสินใจหรือความประทับใจแรกของเราเองได้มากขึ้น เปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็พยายามมองบุคคลตามที่เขาเป็นจริง ๆ มากกว่าตามกรอบที่เราอาจจะมีอยู่ค่ะ
ครับผม ไปต่อกันที่มุมมองสุดท้ายนะครับ มุมมองที่ สาม ก็คือ มุมมองต่อสถานการณ์ situation perception ซึ่งเกี่ยวกับวิธีที่เราตีความแล้วก็ให้ความหมายกับเหตุการณ์สภาพแวดล้อม หรือบริบทต่างๆ ที่เราเผชิญอยู่
ค่ะ มุมมองนี้ส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์ แล้วก็การตอบสนองของเราเลยนะคะ ข้อมูลยกตัวอย่างคลาสสิกที่เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากคือเรื่องแก้วน้ำครึ่งแก้ว เพื่ออธิบายแนวคิดเรื่องกรอบการมอง frame of reference
อ๋อ แก้วใบเดียวกันมีน้ำอยู่เท่ากัน แต่การมองการตีความต่างกันได้สินะครับ
ใช่เลยค่ะ คนหนึ่งอาจจะมองผ่านกรอบการมองเชิงลบ negative frame แล้วก็ให้ความหมายว่า โห น้ำหายไปตั้งครึ่งแล้ว ซึ่งเป็นการมุ่งเน้นไปโฟกัสที่ความสูญเสีย ความขาดพร่องหรือปัญหา
ครับ
ในขณะที่อีกคนอาจจะใช้กรอบการมองเชิงบวก positive frame แล้วก็ตีความว่า เฮ้ย ยังมีน้ำเหลืออีกตั้งครึ่งแก้วแน่ อันเนี้ยคือการมองไปที่สิ่งที่มีอยู่ ศักยภาพหรือโอกาสที่เป็นไปได้
เห็นภาพเลยครับ คือสถานการณ์ภายนอกมันเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แต่พอกรอบการมองข้างในต่างกัน มันก็ส่งผลให้เกิดอารมณ์ที่ต่างกันได้เลย คนแรกอาจจะรู้สึกเสียดาย กังวล ส่วนคนหลังอาจจะรู้สึกขอบคุณ มีความหวัง
ชัดเจนมากค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่การตอบสนองที่ต่างกันด้วย คนที่มองเห็นความเป็นไปได้ ก็มีแนวโน้มที่จะลงมือทำหรือหาทางใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ได้มากกว่าคนที่โฟกัสแต่สิ่งที่หายไป
จากประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามตามมาเลยครับว่า ในเมื่อกรอบการมองมันมีอิทธิพลขนาดนี้เนี่ย ข้อมูลได้ชี้แนะไหมครับว่า เราสามารถฝึกหรือปรับเปลี่ยนกรอบการมองของเราให้เป็นประโยชน์ หรือสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นได้หรือเปล่า
มีการกล่าวถึงความเป็นไปได้นี้ค่ะ ข้อมูลสนับสนุนแนวคิดที่ว่าเราสามารถฝึกฝนตนเองให้มองสถานการณ์อย่างรอบด้าน และตามความเป็นจริงมากขึ้นได้นะคะ โดยพยายามลดอิทธิพลของอคติทางอารมณ์ลงหน่อย ชั่งน้ำหนักระหว่างแง่บวก แง่ลบ พิจารณาข้อมูลเหตุผลต่างๆ ประกอบกัน
ไม่ใช่ว่าต้องพยายามบังคับตัวเองให้มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา
ไม่จำเป็นค่ะ ไม่ใช่การบังคับให้โลกสวยหรือมองบวกแบบหลอกตัวเอง แต่เป็นการพัฒนามุมมองที่มันยืดหยุ่นขึ้น สมดุลขึ้น แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงตามที่มันเป็นได้มากขึ้น ซึ่งก็จะนำไปสู่การตัดสินใจและรับมือกับสถานการณ์อย่างมีสติ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ
พอฟังครบทั้ง สาม มุมมองแล้ว ทั้งตนเอง ผู้อื่น แล้วก็สถานการณ์ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ว่ามันไม่ได้ทำงานแยกส่วนกันเลย แต่ดูจะเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยนะครับ
เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นเลยค่ะ ข้อมูลเปรียบเทียบความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นวงจร ไซเคิลที่ต่อเนื่อง แล้วก็ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาเลย มุมมองหนึ่งสามารถส่งผลต่ออีกสองมุมมองที่เหลือได้
เป็นวงจร มีตัวอย่างรูปธรรมจากข้อมูลไหมครับ ที่พอจะแสดงให้เห็นว่าวงจรนี้มันทำงานยังไงในชีวิตจริงของเรา
มีค่ะ ข้อมูลชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เช่น คนที่มีมุมมองต่อตนเองเชิงบวก คือมี self esteem ที่ดีพอสมควรเนี่ย เขาก็มักจะมีแนวโน้มที่จะมองผู้อื่นในแง่ดี หรือมองเห็นข้อดีของคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย
อ๋อครับ
แล้วพอต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายหรือยากลำบากเข้ามา เขาก็มีแนวโน้มที่จะตีความสถานการณ์นั้นว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ หรือเป็นบททดสอบให้พัฒนาตัวเอง มากกว่าที่จะมองเป็นหลักฐานของความล้มเหลว หรือความไร้ค่าของตนเอง
กลับกันก็คือ ถ้ามุมมองต่อตนเองอาจจะไม่ค่อยดีนัก ก็อาจจะส่งผลให้มองคนอื่นในแง่ลบได้ง่ายขึ้น หรือตีความสถานการณ์ต่างๆ แย่กว่าเป็นจริงได้ง่ายขึ้นด้วย
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันเหมือนกับว่ามุมมองต่อตนเองเนี่ยเป็นฟิลเตอร์ หรือเป็นแว่นตาที่ส่งผลต่อการมองเห็นสิ่งอื่น ๆ รอบตัวเราไปด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในมุมมองด้านใดด้านหนึ่ง แม้เพียงเล็กน้อยจึงสามารถส่งแรงกระเพื่อม ripple effect ไปยังอีกสองด้านที่เหลือได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับการปรับแก้ที่จุดหนึ่ง มันสามารถส่งผลดีต่อเบียงภาพรวมทั้งหมดได้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย การที่เราค่อยๆ ปรับมุมมองที่เรามีต่อตนเอง ให้มีความเข้าใจ ยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แม้เป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็ตามนะคะ มันก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่เรามองและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราตีความและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิต ให้เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์มากขึ้นค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกทำความเข้าใจแก่นสำคัญของ สาม มุมมองทางจิตวิทยากันพอสมควรเลยนะครับ ทั้งการเข้าใจตนเอง การรับรู้ผู้อื่น และการตีความสถานการณ์รอบตัว จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามา ก็ถือเป็นกรอบความคิดที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะนำไปลองสำรวจและทำความเข้าใจประสบการณ์ของเราเองดู
ค่ะ แล้วจากที่เราคุยกันถึงความเชื่อมโยงเป็นวงจรของมุมมองทั้ง สาม นี้ ก็อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึง ให้ลองนำไปพิจารณาต่อยอดกันดูนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ น่าสนใจครับ
ก็คือในเมื่อทั้ง สาม ส่วนนี้มันเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งแบบนี้ ลองใคร่ครวญดูว่า หากเราเริ่มต้นจากการค่อยๆ ปรับเปลี่ยน หรือดูแลมุมมองต่อตนเองให้ดีขึ้น ให้มีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และยอมรับในคุณค่าของตัวเองมากขึ้น แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็ตามนะ แรงกระเพื่อมจากการเปลี่ยนแปลงภายในนี้ อาจจะค่อยๆ ไปเปิดมุมมองที่เรามีต่อผู้อื่นให้กว้างขึ้น ลดอคติลง และอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ จากความกลัวหรือการหลีกหนี ไปสู่การเรียนรู้และการเติบโตในรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้นะคะ ลองลองสำรวจความเป็นไปได้นี้ในชีวิตประจำวันดูค่ะ
โอ้ เป็นข้อคิดที่เอ่อชวนให้กลับมาสำรวจตัวเอง แล้วก็มองเห็นความหวังในการเปลี่ยนแปลงได้ดีมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมสนทนาเจาะลึกในประเด็นที่น่าสนใจนี้ สนุกและได้ความรู้มากครับ
ยินดีค่ะ